วัสดีครับผมผมนัดจาก Real Camp House นะครับผมหรือ Krabi Outdoor Shop ครับ วันนี้มีสินค้าเข้าเป็นกระติกน้ำแข็ง Coleman นะครับ เป็นรุ่น steel belt นะครับผมนี่เข้ามาสองสี แต่สีนี้มีลูกค้าได้สั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือสีสแตนเลสอีกหนึ่งใบนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องส่งให้ลูกค้านะ พอดีของรอมาหลายวันนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยที่ทำให้รอนานนะ ตัวนี้เป็นสีเขียวกับสีสแตนเลส มันมีจุดขาวๆพวกนี้มันเป็นฝุ่นโฟมนะครับผม ปัดออกได้นะฮะ นี่มาดูรอบๆครับผม นี่มีรูระบายน้ำนะฮะ Coleman ครับผม นี่ แล้วก็เปิดเข้ามาเป็นโลโก้ Coleman แล้วก็มีสมุดคู่มืออยู่ด้านในนะครับ
กลับมาวางไหนนะ
มาหลายวันละ นี่ แล้วก็ฝาปิดล็อกนะครับผม อ่า นี่ไง ดูรอบๆสแตนเลส สแตนเลสยังไม่มีเจ้าของทีนะครับผม
เขาเติมนี่
นี่มีสองสี ให้เหลือสีเดียวแล้ว พี่เนทอยู่ข้างใน อ่า โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนใบนี้ โอเค ให้ดูนี้อีกใบหนึ่งแล้วกัน อ่ะ มันดูข้างใน อืม Coleman สวยงาม ตัวนี้ห้าสิบเอ็ดลิตรนะครับผม เก็บน้ำแข็งได้นานเลยตัวนี้นะครับ อ่ะ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งจองกันเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวตามหาเจ้าของอีกหนึ่งใบนะครับ สั่งเข้ามาได้ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ